วันนี้เทรนด์ติด Solar Rooftop กำลังมาแรงมากสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะคะว่ามันทำงานยังไง ลดค่าไฟได้เท่าไหร่ วันนี้มาคุยเรื่อง Solar Rooftop ครบจบใน 4 นาทีกันค่ะ มาที่คำถามแรกค่ะ
โซล่าเซลล์ทำงานยังไงครับ
สั้นๆเลยค่ะโซลาร์เซลล์ก็คืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่ช่วยแปลงพลังงานแสงอาทิตย์ให้กลายเป็นพลังงานไฟฟ้าค่ะ ซึ่งวิธีการทำงานนะคะ เริ่มจากแสงอาทิตย์เนี่ยเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ส่งลงมายังแผงโซลาร์เซลล์แล้วก็เกิดการถ่ายทอดพลังงานกัน เกิดเป็นกระแสไฟขึ้นมา แล้วก็กลายออกมาเป็นกระแสไฟฟ้ากระแสตรง หรือที่เราเรียกว่าไฟ DC ที่ใช้กันอยู่อย่างเงี้ยค่ะ
อ้าวแล้วมันใช้กับไฟบ้านได้ไงอะครับ
คำถามนี้ก็เป็นคำถามที่คนที่ไม่รู้จักโซลาร์เซลล์ก็สงสัยเหมือนกันนะคะ แต่ว่าหลายๆคนที่เข้าวงการนี้แล้วคงรู้อยู่แล้วว่าโซลาร์เซลล์เนี่ยเขามีตัวช่วยค่ะ ซึ่งก็คืออินเวอร์เตอร์ที่เอาไว้แปลงกระแสไฟฟ้ากระแสตรง ให้กลายเป็นกระแสสลับหรือไฟ AC อย่างที่พี่ทีมงานพูดเมื่อกี้นะคะ ตอนนี้ก็ได้ไฟฟ้ามาใช้ในบ้านแล้วค่ะ ขอคำถามต่อไปค่ะ
แล้วมันลดค่าไฟได้ยังไงครับ
ก็ลดค่าไฟได้ยังไงในเมื่อเรามีพลังงานแสงอาทิตย์ที่เป็นพลังงานจากแหล่งธรรมชาติแล้วนะคะ เราก็สามารถนำพลังงานนี้มาช่วยทดแทนจากไฟฟ้าที่เราซื้อจากการไฟฟ้าอยู่ทุกวันนี้ หรือว่าเป็นที่มาของพลังงานทดแทนนั่นเองค่ะ ขอคำถามที่ 3 ค่ะ
แล้วไฟจากโซลาร์เซลล์จะพอเหรอครับ แล้วถ้ามันไม่พอจะทำยังไงอะไฟดับไปเลยหรือเปล่า
พี่คิดว่าไงคะ พี่คิดว่าดับไหม
อาจจะดับ
มันก็อาจจะดับได้นะ
ผิดค่ะคำตอบคือไม่ดับนะคะ เพราะว่าตัวระบบโซลาร์เซลล์ของเราเนี่ยมีอินเวอร์เตอร์ค่ะ ซึ่งอินเวอร์เตอร์เนี่ยปกติแล้วเขาจะดึงโหลดไฟที่ใกล้ที่สุดมาใช้ก่อนนะคะ ซึ่งก็คือไฟจากโซลาร์เซลล์ที่อยู่ใกล้บ้านเราที่สุด แต่ถ้าเกิดว่าโซลาร์เซลล์ไม่ทำงาน หรือว่าไฟไม่พอใช้เนี่ยระบบของอินเวอร์เตอร์นะคะเขาก็จะดึงไฟจากการไฟฟ้ามาใช้ได้ต่อ เพราะฉะนั้นทุกบ้านนะคะไม่ต้องเป็นกังวลเลยค่ะว่าไฟจะดับไม่ดับนะคะ ขอคำถามต่อไปค่ะขอคำถามต่อไปค่ะ
ถ้าอยากติดตั้งอ่ะ มันจะต้องใช้อะไรบ้างอะครับ
ก็ถ้าอยากติดตั้งโซลาร์เซลล์นะคะ อุปกรณ์ที่สำคัญง่ายๆเลยเนี่ยก็จะมี 1 ตัวแผงโซลาร์เซลล์ค่ะ 2 ก็คืออินเวอร์เตอร์ 3 ก็จะเป็นพวกอุปกรณ์จับยึด แล้วก็สุดท้ายเนี่ยพี่ทราบกันไหมคะ คืออะไร เดา
สายไฟ DC กับ AC หรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่มีสายไฟเนี่ยระบบก็ไม่ทำงานนะคะที่ขอเสริมอีกอย่างหนึ่งนะคะ พอดีว่าช่วงนี้มีทางบ้านเนี่ยทักเข้ามาเยอะมากเลยว่าเราต้องติดกันย้อนหรือเปล่า กันย้อนคืออะไรติดทำไม ก็คือถ้าเกิดว่าตอนนี้ค่ะทางการไฟฟ้าเนี่ยเขามีนโยบายเกี่ยวกับเรื่องการขายไฟนะคะ ถ้าเกิดว่าบ้านไหนที่ต้องการจะติดโซลาร์เซลล์เพื่อขายไฟเนี่ยก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องติดกันย้อนก็ได้ค่ะ เพราะว่าทางการไฟฟ้าเนี่ยเขาจะมีมิเตอร์มาเปลี่ยนให้ ซึ่งมันจะสวิตช์ไฟได้อัตโนมัติอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ติดโซลาร์เซลล์แบบไม่ได้ขายไฟนะคะ ติดเพื่อใช้งานอย่างเดียว อันนี้จะต้องติดกันย้อนด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นกฎหมายของทางไฟฟ้าค่ะ ขอคำถามต่อไปเลยค่ะ
ถามหน่อยครับว่าถ้ามีปัญหาด้านการใช้งานเนี่ยว่าเกิดฟ้าผ่าเนี่ยจะทำยังไง
อ๋อ อันนี้ก็ถือว่าเป็นคำถามที่ดีนะคะ เพราะว่าหลายคนก็คงจะกังวลใช่ไหมคะถ้าเกิดแบบพวกหน้าฝนหรืออะไรอย่างนี้ ก็ถ้าเกิดว่าฟ้าผ่านะคะ ลูกบ้านไม่ต้องกังวลเลยค่ะ เพราะว่าในตัวอินเวอร์เตอร์นะคะ จะมีระบบ SPD หรือว่าระบบ Surge Protection Devices นะคะ เป็นระบบที่ป้องกันเกี่ยวกับพวกระบบไฟโดยตรงค่ะ ไม่ต้องกังวลอยู่แล้ว ขอคำถามสุดท้ายของวันนี้ค่ะ
ติดไปแล้วคุ้มยังไงลดค่าไฟได้เท่าไหร่คะ
ติดไปแล้วคุ้มยังไง ลดค่าไฟได้เท่าไหร่ อันนี้ตี้มองว่ามันอยู่ที่มุมมองของแต่ละคนนะคะ สมมุติว่าตี้เลือกลงทุนติดตั้งโซลาร์เซลล์ประมาณสัก 5 กิโลวัตต์ ก็จะใช้เงินประมาณ 170,000 บาทนะคะ ก็จะลดค่าไฟต่อเดือนได้ประมาณ 2,000 บาท ซึ่งถามว่าระยะเวลาคืนทุนเนี่ยกี่ปี ก็อันนี้จากการคำนวณแล้วนะคะ ก็จะคืนทุนอยู่ที่ประมาณ 7 ปีค่ะ ยิ่งถ้าเกิดว่าบ้านใครเนี่ยมีลูกมีหลานนะคะ ส่งลูกเรียนม.1 ถึงม.6 ก็สามารถคืนทุนได้แล้วค่ะ แล้วก็ยังไม่นับกับส่วนต่างที่เราจะได้กำไรจากโซลาร์เซลล์มาอีกนะคะ เพราะว่าแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยเขาผลิตไฟให้เราได้ยาวนานมากๆ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครฟังแบบนี้แล้วนะคะ สนใจอยากติดโซลาร์เซลล์ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ตามช่องทางที่ขึ้นอยู่ด้านล่างตรงนี้เลยค่ะ อย่าลืมนะคะ นึกถึงโซล่านึกถึง IRRADIANCE บ๊ายบาย